สวัสดีครับน้องเพื่อนกูเลยครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม แล้วว่าไงนะแล้วตอนนี้เรามาเล่นกับ คนชื่อดังครับนะ คนดังเขามีชื่อว่า ใครรู้จักเขากันดีนะครับนะผมเคยบอกชื่อช่องเขาอยู่นะครับนะว่าชื่อ114เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> โดปกติมันเป็นอย่างนี้แหละครับโดรัตโอโอเนี่ยทุกคนเห็นไหมดูมือผม แกเป็นไร ผมเล่นตัวละครนี้มานานแล้วผมเบื่อ เบื่อเปิดเอาไว้ ไม่ใช่โมโนเกะนะครับนะอันนี้คนละช่องอันนี้วาชิน1428นะ เราเล่นกับช่องวาชิน1428นะ <coughs> ไปไป แกอยู่ฮ่องกงแล้วไม่ใช่เหรอลาออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยไปอยู่นี่ เดี๋ยว ไปไหนแกเล่นในคอมนั่นจะบอกให้ เราเล่นบน PC นั่นไปไหนก็ไม่รู้ ลงตกหลุมเน่าอะไรนะ ลองเปิดนี่ได้อะไร Nothing โอเคไปกัน เดินแค่นี้ก็ว่าเหนื่อยแล้ว ทำไมเราต้องเดินด้วย ทั้งที่ ทำไมกดชิปแล้วมันย่อวะ ไปจีดีบ้า แกพุ่ง เลิก โอเคโอ้ บอกให้มันดูไม่ดูอ่ะ สองตัวนะลอง ช่วย โอเคไปกัน เราเป็นตัวไล่หลังเท่านั้น รู้ทุกอย่างนะ แบบเกมนี้แหละ นะนี่เล่นกับเพื่อนนะ ไม่ใช่ ถูกเหรอแกไว้นู่นอ่ะดีเลยนะ นี่สิอ่ะโอเค ไป คีย์บอร์ดแบบ กดแท็บนะ กดแท็บแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะ จะไปมือบนกดตัวคิวแล้วมันจะกลายเป็นแท็บเนอะ โอ้ลัดมา บ้าว่ะ ไปนี่ เกมเป็นบั๊ก สมุกบักอ่ะโอเค มีห้องไหนที่มันเข้าได้บ้าง เข้าไม่ได้นี่ห้องนี้ ทำไมมันต้องมีห้องไปต่อที่มันเข้าได้อย่างเดียวเนี่ย เป็นบั๊กนี่เป็นบั๊กทิ้งนะ ไม่เหลือแน่ ไปต่อไม่ได้อะแก้อะไรฮะนะเกมนี้เขาทำมาดี โอ้ ลัดมาว่ะ ตายมาว่ะ กินไฟว่ะกินไฟเยอะเลย เดินไกลแค่ไหนวะเนี่ย ถึงแล้วนี่ไง ที่เราตามกันมาเนี่ย ไปทางนี้เนาะ ว่าอะไรอยู่ในเนี่ยแบบ เฮ้ยรอด้วยไอ้บ้า ไอ้บ้ารอด้วยรอก่อน รอด้วย ไม่งั้นเรา ตรงนี้นี่ โอ้ ว่ะนี่ อ่ะนี่ลองอย่างนี้ก็ต้องห้องนี้แล้วแหละ ดีเสียงนี้หวาน หวานเลยดีเสียงเนี่ยหวาน อ้าว เดี๋ยวนี่ห้องอะไร อ้าวรู้แล้วนี่ห้องอะไร ตายแล้วไอ้แบบ มันมาแล้วมันมาแล้ว ไป โอ้ มันต้องเป็นห้องแบบปกติแน่ๆครับนะเชื่อผม ชมครับ อ้าว หายไปไหน ทอยเต่าแปลกๆเลย เราฟังเสียงก็พอมั้งเนี่ย ไวจังวะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน มันนิ่ง รอด้วย เดี๋ยว เปิดแล้วปิดแล้วมั้ง เฮ้ยได้เงินด้วยน้อย อ้าวแล้วกุญแจอ้าวมันบั๊ก แค่นี้กดผิดจุดไหน นี่ไอ้นี่ของจริงมาแล้ว เนี่ยมันเล่นตลกของจริงเลย มาละ ดีสุดแอมแหละ ไป โอ้ไม่มีกระจกก็ไม่ใช่ปัญหานะ ต้องมีกระจกเซ่ นี่ห้องโถงใหญ่เลย ตามันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ เกมแมวตาขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย มา โอ้ผมรู้เลยอะไร มาระหว่างไปกันนะขอเตรียมตัวกัน X11 เลยมา เอาไว้ตรงกลาง เฮ้ยหลังแกะ ยังไงมันก็ต้องมาเกิดข้างหน้าครับนะทุกคน เฮ้ยมีของให้เหลือไหมวะ แกเพิ่งได้หยิบของไปเนี่ย ถือหน่อยเราอยากเห็น แกถึงไหนละ ไม่หันหน้ามันก็ต้องแบบนี้เลยแหละ เข็มดอ เออนี่ ลืมไปแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ยเจ็บว่ะ โอ้โคตรเจ็บ เจ็บเลยไอ้วะ เฮ้ย เสียวรัดมาว่ะ โอ้ เฮ้ยแกเกินแกเกินเอ้ย เอ้ย นี่ตรงจังหวะแล้วเหรอวะ เย้ โคตรเสียวเลยว่ะ เดี๋ยวแหละ นี่มาให้ เดี๋ยวนะ T H A เดี๋ยวไม่ใช่อะ T H A N K เด้ง ขอลบตัวทีกันดิ เอ้า พิมพ์นานโคตรเลยว่ะ Thank you เออ เออ <laughs> พิมพ์ต่อเมื่อคุณจะพิมพ์ยังไงแบบช้าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออ๋อเราถือนี้อยู่ อ่ะ เลือดโอ๊ยใจเย็นเออจังหวะเด็ด อันนี้ฝักบัว บ้านผมมีตุ๊กตามอยู่ผมเรียกมันว่าฝักบัวทุกวันเลย เอามันไปใครที่มันไป เราไม่บอกชินเลย ได้บายมาละ เดี๋ยววะ ไปทางนี้ บ้าว่ะ ติดเด็ดติดเด็ด เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ อ่ะ น้องไม่จบน้องไม่จบ นี่นี่นี่ อู้มันมาตรงนู้นมาตรงนู้น มันไม่ได้มาแบบแนวเดียวนะ เนี่ย ไหนมีอะไรกัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย เดี๋ยวห้อง50มันตายเลย เกิดมาห้อง50มันตายเลย อันเด็ก ไม่บีละ เราเดินขึ้นไปได้เลย ไม่กลัวครับ เฮ้ยอยากเล่นมันสามารถปีนขึ้นอะนั่นไงนั่นไงนั่น โอ้ มันปีนขึ้นได้ทุกคน เกือบเดดสมอลเล่ของจริงแล้วแหละ เอามีอะไรอีกมีอะไรอีกมา เอามาให้หมดมีอะไรมาให้หมด ออก เอาแหละ ทุกคนบ้าว่ะเกมเนี่ยโอเคไม่มีสำหรับเพลงที่มันไม่ทำนะฝากแชร์ subscribe ด้วยแต่เขาได้นะครับนะเราขอผ่านด่านนี้ได้ก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมเราต้องมาติดคนเดียว ขาดอีกโอเคทำมาเถอะทุกคน เฮ้ยบ้าว่ะเกมเนี่ยไปโอ๊ย ช่างมาเถอะ บ๊ายบาย